สวัสดีค่ะน้องๆชาว Bliss วันนี้พี่จะมา pick a card ในหัวข้อ ตัวตนคนรักของคุณ อยากรู้ไหมว่าคนรักของน้องๆจะเป็นคนแบบไหนนะ วันนี้พี่มี3กอง โดยที่ มีสัญลักษณ์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์3องค์นะคะ กองแรกเป็นพระอาทิตย์ ก็คือเป็นชาวธาตุไฟเนอะเป็นคนวันอาทิตย์ก็ได้ ซึ่งจะเป็นคนเข้มแข็งเก่ง ชนะได้ทุกเรื่องมีความสามารถประมาณนั้น ส่วนกองที่2คือพญาพิเภก พญาพิเภกเนี่ยบอกได้เลยว่า เป็น ผู้ที่ช่วยพระรามหรือพระนารายณ์ในการสู้รบกับพระ กทศกัณฐ์เนาะ มีสติปัญญารักความถูกต้องมาก เป็นคนดีงามมากนะพญาพิเภก ส่วนองค์ที่3ก็คือพระทักษะ เป็นบิดาของพระแม่อุมาเทวี ตอนแรกเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ จิตใจ แบบว่ามีความเป็นตัวของตัวเองสูงไป แต่พอตอนที่พระศิวะ เหมือนกลับมาเป็นคนดีแล้วนะ ตรงนี้ก็คือพระทักษะก็เป็นคนดีเหมือนกันเหมือนเสียสละ ตรงนี้ก็ให้น้องเลือกจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณชอบหรือว่า จะตัวเลขก็ได้นะ 1 2 3 เลือกเลยจ้า จะได้รู้ว่าคนรักของน้องมีนิสัยแบบไหน อ่ะ มาเรามาดูกองที่1กันนะคะ กองที่1เนี่ย เทพพระอาทิตย์กำลังจะบอกว่า คุณจะได้ความรัก จากต่างแดน หรือเป็นชาวต่างชาติ หรือเป็นคนที่ทำงานจากด้านต่างประเทศอ่ะ หรือจะเจอกันในโลกโซเชียลก็ได้การสื่อสารเจรจาติดต่อ คนรักของคุณเนี่ยเป็นคนเก่งมีความสามารถ มีสติปัญญาดี เอาชนะอุปสรรคทั้งหลายได้อย่างดีเลยนะ คือเป็นคนเก่งเด็ดเดี่ยว แล้วก็เป็นคนจิตใจแบบว่า จริงใจ สันโดษ มีคุณธรรม ชอบความสันติสุข เรียบง่าย สุขุมรอบคอบ แล้วก็แถมสดใสนะ มองโลกในแง่ดี มีอารมณ์แบบศิลปิน เป็นนักดนตรี มีชื่อเสียงด้วยนะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้ อย่างเช่นเป็นคนที่ทำยูทูบเบอร์แล้วแบบว่ามียอดวิวเยอะๆ มีคนติดตามเยอะๆก็ได้นะ เพราะว่าคุณจะเจอกันทางออนไลน์ก็ได้ไง ตรงเนี้ยนะ แล้วก็ เฮ้ยตรงนี้พอไพ่ไปสุดท้ายคือ ตรงเนี้ยมันแบบว่า เหมือนมีการรอโอกาสที่จะได้กลับมารักกันน่ะ คือคุณอาจจะได้เจอ คนรักของคุณเป็นคนรักเก่าที่คุณเคยเลิกไปแล้ว ได้ตรงเนี้ย อาจจะแบบเลิกลาห่างกันไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ อันนี้นะชาวกองนี้นะจะเจอกันด้วยกันเจรจาติดต่อสื่อสาร แต่คนรักของคุณเป็นคนดีหรือเป็นก็เป็นคนรักเก่าด้วย ตรงนี้นางฟ้ากำลังจะบอกว่า ไพ่นางฟ้านะคุณจงมั่นใจว่าจะเกิดขึ้นเอา แล้วก็จงรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรคือ ให้จิตใจตัวเองเป็นคนตัดสินใจอย่างแท้จริงอะแล้วคุณจะรู้จะได้ในสิ่งนั้น แล้วก็ พยายามพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาให้ชัดเจนอันนี้หมายถึงว่าอยากให้ประนีประนอมในการพูดคุยเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าคุณจะได้กลับมาเจอกับคนรักเก่านี่ไงก็เลยจะต้องให้แบบว่า เจรจากันอย่างดีๆตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนว่าจะเอาแบบไหน มันจะได้ไม่เกิดปัญหาเหมือนในอดีต เนาะไพ่เหมือนจะเตือนแบบนั้นเลย ส่วนไพ่ดอกไม้ได้ทิวลิปนะคะอันนี้หมายถึง ความสัมพันธภาพที่ดีนะมิตรภาพที่ดีแล้วก็รักนิรันดร์ด้วยโอ้โห ตบมือส่วนไพ่องค์พ่อบอกว่า protection ดีงามเลยกำลังจะบอกว่ารักครั้งนี้องค์พ่อคุ้มครองอยู่ นะเหมือนคุณอาจจะกลัวว่ามันเป็นรักคนรักเก่าถูกปะแต่องค์พ่อบอกว่า มันถูกต้องอ่ะมันดีงามอ่ะ ท่านคุ้มครองคุณอยู่ไม่ต้องห่วงประมาณนั้นเนาะ ส่วนไพ่ศาสนาของพี่อยากจะมาเตือนสติว่าให้รู้จักเหตุ รู้จักผลรู้จักตัวเองรู้จักประมาณ รู้จักเวลารู้จักการปฏิบัติ รู้จักบุคคลคือเราจะต้องรู้จักว่า เหตุการณ์นี้เราจะต้องทำยังไงเหตุการณ์นี้จะต้องทำยังไงและ เวลาเมื่อถึงเวลาทุกอย่างมันก็จะต้องเป็นไปตามนั้น และปฏิบัติเนี่ยเราก็จะต้องรู้ว่าปฏิบัติกับคนแบบนี้บุคคลแบบนี้เราต้องทำยังไง อันเนี้ยอยากให้น้องไปทบทวนว่า รู้จักเหตุผลตนประมาณการปฏิบัติบุคคล ให้เหมาะสม ทุกอย่างจะต้องเลือกพิจารณาอย่างเหมาะสมและใจเย็นๆเนาะ เรื่องนี้ เพราะว่าน้องอาจจะแบบว่าอาจจะกำลังเครียดหรือแบบว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นรักครั้งเก่าหนูจะยังไงถูกปะ ใจเย็นๆองค์พ่อ protection คุณอยู่นะคะสำหรับกองที่1ก็ขอให้มีความสุขเจอรักแท้ อย่างดีงาม จ้า ต่อมาชาวกองที่2นะพญาพิเภกเนาะ พญาพิเภกเนี่ยกำลังจะบอกว่า คนรักของคุณเนี่ย จะเหมือนเป็นคนที่ทำงานเสี่ยงภัย เป็นหมอเป็นแพทย์พยาบาลเป็นกู้ภัยเป็น หมอดูเป็นคนมีเซนส์เป็นคนแบบลึกลับอะ เนอะหรือว่าเป็นคนที่ประเภทว่า เลิกลาหรือหย่าร้างมาแล้ว คือเคยมีอดีตมาแล้วประมาณนั้น คืออดีตไม่สวยหรูอะเจ็บปวด เจ็บช้ำ ประมาณนั้นอะคืออกหักหรือหย่านี่แหละมาแล้วคืออดีตมีปมว่างั้นเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานในสถานบันเทิง ต่างๆทำงานกลางคืนน่ะ แต่ว่าเขาจะรักคุณมาก มากมากมากมายแต่จะมีอารมณ์รุนแรงใจร้อน โผงผาง นะคนนี้โกรธง่ายหายเร็วประมาณนั้น แล้วก็ประหยัดอดออมรู้จักใช้เงิน เก็บมากกว่าใช้คือเพื่อให้ตัวเองมั่นคงอ่ะ มองว่าอย่างนั้นนะ ไพ่กำลังบอกแบบนั้น ส่วนไพ่นางฟ้ากำลังจะบอกว่า คุณเคยขอพรอะไรไว้อะคุณจะได้รับสิ่งนั้นแหละ เพราะคุณคือแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ ดังนั้นบางคนเนี่ยคือแบบว่าตั้งใจมากไงขอพรอะไรมาไว้เนี่ยแล้วแบบตั้งใจมากคุณก็จะได้รับสิ่งที่คุณอยากได้ นะถ้าทำดีก็ยิ่งดึงดูดสิ่งดีนะ แล้วในอนาคตอันใกล้เนี่ยคุณจะได้เจอสิ่งนั้นจริงๆ ไพ่นางฟ้ากำลังจะออกมายืนยันแบบนั้น ส่วนไพ่ดอกไม้นะคะได้ดอก ซิลิเมทริสนะคะคือดอก ที่หมายถึงว่าชีวิตคุณจะสมบูรณ์สวยงามมีความสุข เนาะ ส่วนไพ่องค์พ่อบอกว่า อยากให้คุณเนี่ยเข้าใจในจิตวิญญาณตัวเองว่าคุณต้องการอะไร คือพยายามนิ่งมีสติ ให้มากๆเมื่อคุณอยากได้สิ่งนั้นเนี่ยอย่างที่นางฟ้าบอกว่าถ้าคุณอยากได้มากๆมันจะได้ถูกไหม แต่ถ้าคุณอยากได้ในสิ่งที่ดีมันถึงจะดีถูกปะ พยายามคิดดีให้เยอะๆแล้วกันเนาะ ไพ่เนี่ยไพ่ศาสนาก็มาเตือนเห็นปะ ก่อนทำอะไรอะทบทวนผลของการกระทำนะ ว่าถ้าเรา ทำแบบนี้มันจะได้ผลแบบไหนก็คือถ้าทำดีมันได้ดีถูกปะถ้าทำไม่ดีมันจะได้ไม่ดีดังนั้นไพ่ออกมาเตือนนะว่าก่อนจะทำอะไรให้คิดทบทวนให้เยอะนะคะ มันจะได้ไม่มีข้อผิดพลาด เนาะและอีกเรื่องนึงก็คือว่าเวลาที่เราเจอเรื่องอะไรที่ไม่พอใจกับใครอะไรก็แล้วแต่พยายามให้อภัย ให้อภัยกับทุกอย่าง เพราะสิ่งนั้น มันจะได้ไม่กลับเหมือนเราทำบุญให้เขาอะ เราก็จะได้ผลบุญนั้นกลับมาด้วยนะ กองที่สองก็ขอให้มีรักที่สมบูรณ์สมหวังแล้วก็มีความสุขเช่นกันนะจ๊ะ จ้า มากองที่สามและ พระทักษะกำลังจะบอกอะไรคุณนะคะ ชาวกองที่สามเนี่ย โอ้ยดูจากไพ่แล้วเนี่ย คุณจะได้พบคนที่สมบูรณ์แบบเพียบพร้อมทั้งด้านการเงินการงานโอ้ยสติปัญญามีความมั่นคง ร่ำรวย จิตใจดีเข้าใจผู้อื่นชอบช่วยเหลือคนอื่น โอ้ยใจและดีมากเขาจะนำทั้งความสำเร็จความสมหวังมาให้คุณนะ โอ้ยการงานเขาก็ดีเยี่ยม เนี่ยพี่ดูแล้วว่าคุณอาจจะได้แต่งงาน กับเขาเลยนะแต่งงานแบบว่าสมหวังมีความสุขอย่างแน่เลยอะอย่างแน่นอนอะ โอ้ยกองเนี้ยโคตรดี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 มาก เพราะไพ่ออกมาดีหมดเลยอะเนาะ โหย โคตรดีอะบอกเลยอะแล้วไพ่นางฟ้าก็ยังมาบอกว่าอุ้ยตายแล้ว คุณโคตรโชคดีเลยเพราะเจอขุมทรัพย์ล้ำค่าเห็นปะ The treasure เนอะโอ้ยตายแล้ว โชคดีมาก แล้วคนคนนี้เขาจะดูแลคุณอย่างดีเลยแล้วก็มอบความรัก รักบริสุทธิ์ให้ด้วยนะ และไพ่นางฟ้าก็บอกว่าถ้าคุณเชื่อมันจะเกิดขึ้นจ้า อุ้ยดีใจกับคนกองที่สามมากเลยอะ อ่ะส่วนดอกไพ่ดอกไม้ได้ ฮิบิคัสนะคะก็คือดอกแห่งความสุขสมหวังเอ้ย สุขสมหวังสวยงาม happy ส่วนไพ่องค์พ่อก็บอกว่าโอ้โหเป็นไพ่ของความสุขสมบูรณ์อีกเห็นปะองค์พ่อมีอาหารอุดมสมบูรณ์อยู่ในมือทั้งหมด โอ้โหสุขสมบูรณ์จริงๆกองนี้ปังปังมาก ขอนิดนึงขอมาเตือนด้วยไพ่ศาสนาที่ว่า คุณจงมีคุณธรรมในใจเสมอ นะจ๊ะ สิ่งดีๆมันจะได้เกิดเนาะพยายามทำดี แล้วอีกอย่างหนึ่งมารหมายที่นี้คือสิ่งที่จะมากวนชีวิตเรา มารคือคู่ชีวิต กำลังจะมาเตือนว่าการที่เป็นคู่ชีวิตกันมันจะมีแบบว่าเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันได้ถูกไหมพยายามอย่าสร้างเวรกรรมหรืออย่าทำให้ชีวิตคู่มันแย่ นะอยากให้ตระหนักไว้ว่า ชีวิตคู่เนี่ยมันต้องมีกระทบกระทั่งกันอยากให้ใจเย็นๆรักกันนานๆยาวๆมีปัญหาก็แก้ปันกันไปอย่าขัดแย้งนะอยากให้นึกถึงตรงนี้ว่าคุณได้คู่ดีขนาดนี้จงประคับประคองมันให้ดีที่สุด นะจ๊ะความรักดีๆกำลังจะเกิดกับชาวกองที่3แล้วขอให้น้องๆรับสิ่งนี้ไปรับมันไปและทำให้ดีที่สุดจ้าความสุขกำลังรอคุณอยู่นะ ขอบคุณน้องๆทุกคนค่ะและฝากติดตามด้วยจ้าสวัสดีจ้า